เจ้าสบาย,ยทุกคนมุนี่มาพบกับรายการระยะรัสพีดเนาะมันนี้ระยาจะพาทุกคนมาเห็นเหตุอ่าเอ้อลามเนาะเอ้อลามลงพระบางจะเป็นแนวใดนั่นเขาไปเพร้อมกันเลยเขามาเบิงส่วนประกอบกันเลยเนาะหัวสิงทยเขาเบื่อเ,อน,เนาะที่เขาต่ำแล้วอ่านี่คือบักแข้ง มะเขือสุกเ็ดหูหนูน้ำปลาแดกซุกน้ำมันพืชอนนี่หมูสามสั้นเนาะีจียาซอยแล้วบักทั่วเงาวบักเขือ ผักซีใบขี้โูดหอมบัวเขาไปเริ่มลงมือทำกันเลยเขาตั้งไฟให้ห้อนใส่น้ำมันลงไปใส่น้อยนึงเนาะ ใส่หัวสิงไทยได้ไปคิดหมูเนาะเกียวลงไปเลยตามด้วยเนื้อหมูคนนเนาะไส่นเนื้อหมูมันอ่าทุขพอมัดมาๆหลังจากที่หม้อฟ้แล้วเห็ดหูหนูเนาะใส่ลงไปเลย ก็จะให้เห็ดงูนุ่งซุกเนาะแล้วตามด้วยนะ้ำปลาแดกซุกเนาะใส่ไปหนึ่งระวมหอมหลังจากที่เห็ดซุกได้ทีแล้วเขาก็ตามด้วยมะเขือเนาะมะแข้งแล้วกานมกทัว มาเพสซุกปิดม้อไว้เนาะปลาไว้ประมาณอ่าห้านาทีเนาะให้เครื่องทุกอย่างซุกพร้อมกันหลังจากปลาส่วนผสมทุกอย่างอ่าซุปพอดีแล้วเขาก็เอาเข้าเบื่อเนาะใส่ลงไปเลยคนๆก่อนเพราะมันมันเหนียวเนาะใส่ในหม้อลงไปแล้วเขกาก็พายายามคนเนาะ พยายามคนให้มัน,นาบติดหม้อหลังจากชี้เขาเบื่อซุกแล้วเอา่อาพักซีเนาะใส่ลงไปเลยแล้วก็ตามด้วยต้นหอมเนาะสอมบัวอ,อ๋อหลามของระยะเนาะซุกเป็นชีเรียบร้อยแล้วเนาะ ข้าไปจัดจานกันเลยนี่ยาจัดจานแล้วแล้วเนาะมากินน้ำกันนด้วยทุกคนแซ่บหลายหลาย